อะไรวะ
อ่ะสามที ชุมชุมโป๊ะ
ทีเดียวให้จบๆไปพี่
เอาเดี๋ยวก่อน
ไก่ไก่โบ๊ะ
เออเออเอาแบบนี้เอาแบบนี้
ไก่โบ๊ะมาเร็ว
หนึ่งสองสาม
ไก่ไก่โบ๊ะเออ
เออ ตอนสุดท้าย
กูรู้อนาคตทีมกูแล้ว
เราเล่นก่อนใช่ปะ
สามตาติด
ใครจะถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเอาโทรศัพท์
อ่ะอ่ะ
ทำไมอะ
หมวดอะไรอ่ะ จังหวัด
เอาจังหวัด
แล้วไม่หันทางนี้
เฮียไม่รู้
เอ้ยไม่ใครจะนั่งดีกว่าทีมเรา สีขาวอ่ะ
ใจเอาสิ
เอามึง
ให้คุณปิยะนั่ง ให้คุณปิยะนั่ง
ไม่สีดำมันเหลือกี่คนเองไอ้สองคนนี้มันไม่เล่น
อ๋อ
ผม
เล่นได้แล้ว
นี่ไง
อ้าวคุณเบียร์
คุณเล็กอยู่สีดำแล้ว คุณเล็กมาเพิ่มแล้วหนึ่ง
นี่ก็หกคนละ
เอา
จังหวัดมันยาก
เอาเร็ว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 
มันง่ายสุดแล้วอิงเชื่อพี่สิ
นั่งนี่เลยนั่งทางนี้ดิ
อ่ะครั้งนี้
ก็ไม่รู้แล้วเนี่ย
เฮ้ยเราต้องกวนมัน
เดี๋ยวก่อนนะ สีขาวทำไมเหลืออยู่แค่นี้อ่ะ
นี่สีดำอยู่นี่นี่มานี่
ที่มันยาก
เราต้องไปทางไหน
ทีมไหนสีดำไปไหน
เดี๋ยวเริ่ม
นี่สีดำอยู่
อ่ะพี่เริ่มก็ไอ้นี่เลย
สีดำไปนู่น
ยังไม่ได้กด
สีดำอยู่โน่นค่ะ
พี่เริ่ม
สีขาวหนึ่งสองสามสี่ห้า
คุณมี่มานี่
ฟังใคร ได้ดีที่สุด
คุณมี่คุณไปอยู่ตรงนู้นกันค่ะ คุณไปอยู่ตรงนู้นก่อน
เราจะดู
เป็นสีดำมาอยู่นี่
ออกไป
ไม่ได้หรอก
มันกินพื้นที่เขา
อ่ะเริ่มนะ
เฮ้ยอย่าพึ่งกลับหัว ถ้าเกิด
มาแล้วมาแล้ว
บอกกติกาแล้วใช่ไหม
เอาเล่นเลย
อะไรวะหม้อแกง
อะไรวะ
มี
อ่ะพ็อกซิโมอยู่จังหวัดอะไร
นครสวรรค์
พ็อกซิโม
เอ้ย
ลูกค้าคอย
ที่มันเครื่องประดับอะเครื่องประดับดำหน้า
เขาย้อยเขาย้อย
อีกอย่างไม่ใช่ไม่ใช่ที่มัน
ผ่าน
เออ
อะไรอ่ะ
อะไรที่มึงใส่อยู่อะ
สร้อย
มันเป็นอะไรอะมุกอะไร
มุกดาหาร
เออ
อยู่เหนือ
เออเชียงรายเชียงใหม่
พะเยาเดียว
ไม่ เออที่เพิ่งที่
โองโองโองเออ
เออ
โอ่งมังกรใช่ไหม
ที่
จังหวัดจังหวัดสวนพึ่งสวน
ไปทางมหา
พึ่งลาดลี
เออ
เก่งเว้ย
เอาสิเร็วสิ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
แม่นะ
เกลือเกลือ
เกลือ เกลือ
สมุทร
เกลือ
ไม่ได้เปล่า
ไปเลยไปเลย
ที่มีนกอ่ะ
หมดเวลา
ส่วนนก
ชัยนาทเหรอ
ใช่
โอ้ย
อะไรอ่ะ
เก่งเหรอ
3 คะแน
แพนด้าทำไมมีนกวะ
น
ส่วนนกไงคะ
ส่วนนกค่ะ
ใครจะไม่รู้วะ
มันต้องเป็นความรู้รอบตัว
ไม่
หนูรู้อยู่
อยู่รู้สวนไปสวนนกใหญ่เลยนะคะพี่การ
เล็กกันนึกว่า
มาโหยสี
3 คะแนนค่ะ
เราอะ
สีขาวครับ
อ้าวน้องๆกินได้ไปไหนมาลูกเดี๋ยวรอรอบหน้าไม่เป็นไร
ชื่อรองเท้าครับ
นั่งเป็นคอมเมนต์ครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ทีมขาว3
มันจะ
อะไรครับ
เดี๋ยวเราคอยป่วน
ไม่ชนะนะเอานะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าทายถูกแล้วต้อง
คอยป่วน
พลิกลงก่อนนะครับ
อ๋อโอเค
เอาลงอย่างนี้ค่ะถ้าไทย
เกมอะไรครับ
ทีเนี้ยเราจะใบ้จะหมู
ถ้า
ถ่ายคลิปด้วยนะ
จะจ่าทีเนี้ย
ใช่ค่ะอัดไว้อยู่ค่ะคุณ
เอาเกมอะไร
เป็นทายคำแป๊บนึงนะคะ
คุณปิยะทายให้ได้น้อยๆนะคะ
ทีมขาว3 คะแนนค่ะเราต้องทำให้ได้มากกว่า
คุณปิยะเก่งมาก
ทีมขาว3อันนี้กดเล่นอีกครั้ง
เกมอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นจังหวัดเหมือนกันใช่ไหม
เป็นเกมทายคำ
จังหวัด
เหมือนกันเหมือนกัน
อ๋อโอเคโอเค
ทายคำเป็นจังหวัดเหมือนกันค่ะแป๊บนึงนะ ฟรีต้องดูโฆษณาแป๊บ
โฆษณา
บอกชื่อลูกค้าแล้วกันจำได้
โอ้โห
เออ
โอ้
อยู่จังหวัดอะไร
เพชรบุรี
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 ลูกค้าคอย
ไอ้ลูกค้า
โฆษณา
พูดเลยวะ
เขาทำไปเสียราคา
ไม่ใช่ลูกค้าหนู
แป๊บนึงนะคะ
โอ้ยเลยโอ้ยหนาว
ความรู้ทั่วไป กำลังจะบอกว่าติดประจวบแล้ว
โฆษณาใช่
แต่ลืมไป
ไม่ใช่ทีมเรา
เรา ติดประจวบกูตอบชุมพรนะ ไม่ตอบเพชรบุรีนะ
คุณปิยะพร้อมแล้วกด
เอาพร้อมเลยกดเลยฮะ
เล่นเลยค่ะ
อ่ะเตรียมตัวนะ
โอเค ของจอค่ะ
พี่อ่านเร็วอ่ะพี่อ่านอย่างนี้ไว้
อะไรอะไร โอ้
ใต้
ใต
ครับใต้
้ 3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ระยองเอ้ย
สามจังหวัด
3 จังหวัด
ระนองยะลา
ระเบิดครับที่ระเบิด
สุราษฎร์อะไรวะ
อ่า
ข้ามไม่รู้
โอ๊ย
เออหักไปหนึ่งก่อน
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ภาคใต้เหมือนกันจังหวัดภาคใต้
อันนี้ทำอะไรคะ
ปัตตานี
เออโอเค
ความลงค่ะความลง
ความ
ช้าง
ช้าง
มีอะไรช้างมีอะไรอะไรหัก
ภาคใต้ครับ
เชียงใหม่
ช้างอะไร
ช้างมีอะไรครับช้างมี
งาพังงา
โอเค
จมูก
อ่า
เสือแล้วอะไรครับเสือแล้วอะไร
เบียร์
มีเสือแล้วมีอะไรเบียร์อะไรครับ
เบียร์อะไรมีเบียร์อะไรบ้าง
เดี๋ยวสิงห์บุ
เบียร์อะไรบ้างคะ
สิง
รี
อ่า
เออ
อีสาน
มันเลยแล้วใช่ไหม
อีสานเหนือติดขอนแก่น
อุดรอุบล
อุดร
อุดรอะไรครับ
อุดรธานี
โอเค
ความลงค่ะ
ใกล้กรุงเทพบางกรวยบางกรวยบางกรวย
บ้านเก่าคุณเล็กบ้านเก่าคุณเล็กบางกรวย
นนทบุรี
โอเค ใจใหญ่
โอ้
ไม่ได้
อ๋อ
ตา
ผาปากแดงผาปากแดง
ชื่อตาชื่อคุณตาชื่อคุณตาหมดแล้ว
หมดเวลา
เวลา
ไม่จะใบเลย
โอ้
ได้5ค่ะ
หักไปหนึ่งเหลือสี่
หักไป1เหลือ4ใช่ไหมคะ
หกหักหนึ่ง
ใช่เพราะว่าตอนแรก
คุณเล็กตอบผิดอ๋อโอเคได้
คุณปิยาตอบผิดใช่ ยังไงก็ชนะอยู่ดีอ่ะ
ใช่
นิสัยไม่ดีเลย <laughs> ไปไป
ได้แล้ว